ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก แค่ปลดปล่อยใจมันทำตามความรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATHCHANNEL นะครับผมก็ช่วงเทศกาล Happy New Year เนาะก็มี React อีกเพลงหนึ่งของ
ใช่
ทาง Star Hunter Entertainment นะครับผมผมที่เราจะมา React กัน ก็รอบที่แล้วเรา React เพลงดีๆอยู่เนาะของน้องบาสไปแล้วอันนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่ง
อืมของน้องบาส โอ้ยเศร้าสุดใจเลยคนนั้นน่ะ
เออ ดีมากน้องก็ร้องเพราะมาก
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ใช้ประกอบในซีรีส์ Gen Y เหมือนกันก็คือเพลงรักไม่มีนิยามซึ่งเป็นของ
มันไม่มีนิยาม
อีกคู่หลักของเราก็คือมาร์กิตหรืออืมก็คือ
เคซี
เค ซี เราบีไปแล้วคราวนี้เข้ามา เค ซี นะครับก็คือคิมและคอปเตอร์นะครับผม Kimmon กับคอปเตอร์ก็เป็นคนร้องเพลงประกอบเรื่องนั้นไม่มีนิยามตอนได้ยินชื่อเพลงเนี่ยนึกว่าเพลงของพี่ใหม่เจริญปุระเอามา cover ใหม่
<laughs> ไม่ใช่สินี่เพลงใหม่เขาแต่งใหม่เลย
แล้วสุดท้ายอ๋อมันคือเพลงเดียวกับที่เราได้ยินในซีรีส์อ๋อเขาเป็นเพลงให่ม่คนละเพลงกันอะไรอย่างนี้อืมอืมอืมก็เรื่องของการร้องเรื่องของอะไรเราไม่ค่อยติดพอได้ยินเพลงนี้เป็นในซีรีส์แล้วเพราะอืมนี่เดี๋ยวมาดู
ใช อืม
เอ็ม วี เขาถ่ายออกมาถ่ายทอดมาเป็นยังไง
พี่ว่าคือคือข้อดีของการทำเพลงพร้อมกับซีรีส์อ่ะมันคือมันมีเรื่องราวของซีรีส์ช่วยเล่าเรื่องไง
อ่าใช่
แล้วยิ่งดูแล้วยิ่งฟังเพลงเงี้ยมันจะยิ่งซึ้ง
อืม อืมทีเนี้ยเนื้อหรอเนื้อเนื้อร้องกับทำนองเนี่ยก็เราไม่แน่ใจเราไม่รู้จักคนในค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 นเนื้อร้องก็คือเชษฐายารถเอกนะครับผม
อืม เขาเป็นนักร้องรุ่นเก่าไง คุณคุณไหม เชษฐายโลเลยใช่เป็นนักร้องสมัยก่อนตอนยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์เลย
เชษฐาเหรอ โอ้โหฉันเพิ่มไม่ทันต้องให้พี่แอดแล้วแหละ
ฉันจำชื่อเขาไม่ได้แต่เขาเคยเป็นนักร้องฉันจำได้ถ้าบอกชื่อเนี่ยคุ้นๆเลย
อ๋อเหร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 ออืมอืมอืมโอเคก็ไม่แน่ใจเหมือนกันข้อมูลไม่ปึกอันนี้กับชื่อนี้นะครับผม
แต่ว่าฉันทันเธอไม่ทันเดี๋ยวเหรอ
ฉันไม่ทันฉัน
ฉันแก่กว่าเธอ
ฉันเธอแก่กว่าฉันไงเออ
เมื่อก่อนอะถ้าพูดชื่ออะพี่จำ exactly ไม่ได้ว่าเพลงที่พี่เขาเคยร้องสมัยก่อนคืออะไรแต่เขาเคยเป็นนักร้องรุ่นแปดศูนย์เก้าศูนย์มาก่อนเออ
อืม อ๋อโอเคโอเคโอเคก็ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะแล้วก็มีทำนองแต่จริงๆแล้วทำนองมีความโบราณด้วยความแก๊งเด็กยุคคนแก๊งเนี้ยชอบร้องเพลงมีความแบบ
อืม เอางี้เป็นเด็กโตเร็วแล้วกันฟังเพลงนั้นสมัยก่อนเออ
เออชอบร้องเพลงแปดศูนย์ เก้าศูนย์ดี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 อยู่ของแบบที่ ซีซั่นห้าพี่เอกแต่งก็มีความเป็นกลิ่นอายของแบบว่า
ใช่ แล้วมีคนมาบอกแฟนคลับน้องบาสน้องบาสชอบฟังเพลงเก่าๆอยู่แล้วเออ
อ่าทีนี้ไม่รู้ว่า Kimmon กับคอปเตอร์ชอบไหนแต่คอปเตอร์เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับ head ของกลุ่มที่เป็น Star Hunter เหมือนกับเป็น Hunter Record เป็นค่ายลูกของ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 
ค่ายลูกอืม
Star Hunter อีกทีหนึ่งเป็นแบบสำหรับทำเพลงโดยเฉพาะแล้วเด็กๆที่ทำเพลงเด็กๆที่ร้องเพลงอยู่บนเวทีในคอนคอนเสิร์ตตอนที่งานมหาลัยอ่ะก็คือเป็นเด็กของค่ายเพลงนี้หมดเลย
อืม อืม ที่คอปเตอร์ดูแลอยู่
ใช่แล้วเขาแล้วคอปเตอร์เป็นถึงเหมือนกับเป็นแบบ พี่โอยกให้พี่คอปเตอร์เป็นเหมือนโปรดิวเซอร์ของเหมือนกับเป็นเป็น
อืม
head ของบริษัทนี้อ่ะคือลมแบบโหไม่ธรรมดาเด็กคนนี้อายุไม่เท่าไหร่เองยี่สิบสามเองอ่ะ
เจ๋งอ่ะ เออ ตายแล้ว
น้องเขา
ตอนยี่สิบสามฉันทำอะไรอยู่วะ
ยี่สิบสามฉันยังกงแก๊งอยู่เลยยังขายยังขายอาหารอยู่เลยมั้ง
เออ
ของเล่นน่ะ โอ้ยน้องเข้ามาถึงขั้นนี้แล้วว่าคือแบบโอ้โหโตเร็วมากก็ไม่แปลกใจทำไมเด็กค่ายนี้ถึงเก่งจริงๆตั้งแต่เห็นผลงานแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
โอเคก็เดี๋ยวเรามา react กันกับเพลงรักไม่มีนิยามนะครับผมกับ Kimmon ของคอปเตอร์นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่า เอ็ม วี จะเป็นยังไงก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ Star Hunter Entertainment นะครับที่อนุญาตทำ
Star Hunter Entertainment ครับ
reaction ได้แล้วขอบคุณที่สร้างผลงานดีอย่างนี้เอามาให้รับชมกันโอเคงั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ รักไม่มีนิยามนะครับ Unconditional Love นะครับ ไป ก็คือฉากเปิดเรื่อง
มันไม่มีเหตุผลที่คนจะเป็นคู่กัน มันไม่มีเงื่อนไข
อ๋ออันนี้คือกล่อง Destiny เลยนะป่ะที่อยู่ที่ร้านน่ะ
ความรักไม่ได้ซับซ้อนไม่เลือกว่าจะเป็นใคร
ที่ร้านกาแฟอะ
เพียงให้ใจเราเข้ากัน
นี่คือบอกคู่หมดแล้วเนี่ย
ลองคิดดูสัก
อืม
ครั้งเวลาที่อยู่ใกล้ใคร เคยไหมใจหวั่นไหว รักไม่ต้องการคำถามที่ใช่มันคืออะไร มันเป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก แค่ปลดปล่อยใจให้มันทำตามความรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร รักอยู่ที่ใจ อย่างที่ตัวฉันนั้นมันมีให้เธอ เพราะใจฉันรู้ตัวเอ
คอปเตอร์ปุกปิกอะ
อืม
ง ถ้าเป็นเธอนั้นก็ใช่ ไม่ว่าจะร้ายดี ตัวตนเป็นเช่นไร นั่นคือรัก ไม่ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก แค่ปลดปล่อยใจมันทำตามความรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร รักอยู่ที่ใจ อย่างที่ตัวฉันนั้นมันมีไม่ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก
เสียง Kimmon นุ่มเนาะ
แค่ปลดปล่อยใจมันทำตามความรู้สึก
อืม
ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร
เสียงของคอปเตอร์จะแนวหวาน
รักอยู่ที่ใจ อย่างที่ตัวฉันนั้นมันมีให้เธอ ก็รักรักที่เธอนั้นเป็นเธอ
พี่น้องน่ารัก
อื
คนพี่คนน้อง
ม น่ารักอ่ะ
ไม่ ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก แค่ปลดปล่อยใจมันทำตามรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร รักอยู่ที่ใจ
อืมน่ารัก อืมก็เป็นความน่ารักของน้องสองคนเนาะคือเพลงมันน่ารักอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเพลงมันก็ไม่ได้มีท่อนที่มากกว่านั้นเพราะว่าท่อนมันก็จะวนอยู่ตรงนี้ที่เราได้ยินเพลงในตอนซีรีส์
อืม ใช่
แต่ทีพอมาได้ดู เอ็ม วี มันก็จะมีความแบบมันไม่ใช่ความเป็นมาร์กิตแล้วมันเป็นความ KimCop มากกว่ามันจะมีความน่ารักของสองคนนี้ขึ้นมามากกว่าอะไรเงี้ยพอเราดูในนั้นนะมันจะเหมือนกับกิตเป็นคนพี่มาร์คเป็นคนน้องแต่พอเราดูในเนี้ยมันจะเหมือนกับ
ใช่ ตอนที่ท่อนร้องเองอ่ะอืมที่ถ่าย footage เพิ่มอ่ะ
อืมแต่พอ ใช่ใช่แต่พอเรามาดูในในใน เอ็ม วี อ่ะมันเหมือนกับจริงๆแล้วเขาเล่นเป็น character ของตัวเองแล้วนะคือจริงๆเหมือนกับ Kimmon เป็นพี่แล้วก็
อืมคอปเตอร์เป็นน้อง
คอปเตอร์เป็นน้องแล้วเขาคอปเตอร์ต้องใส่ความปุ๊กปิ๊กลงไปเยอะมากก็เลยแบบว่า
น้องตัวเล็ก
น้องตัวเล็กน่ารักอะไรเงี้ย Kimmon ก็เหมือนเป็นพี่ดูแลน้องอะไรเงี้ยอืมอืมน่ารักอ่ะ
อืม
อืม
คือว่าพี่ว่าเพลงเนี้ยความดีงามมันคือ ท่อนที่ร้องอ่ะเขาไม่ได้แบ่งกันชัดเจน ในหนึ่งประโยค
เหมือนประสานกันทั้งเพลง
ใช่เหมือนเป็นการถามตอบส่งรับกันตลอดเวลาแล้วด้วยความที่เนื้อเสียงของของคนค่อนข้างต่างกันเนาะคอปเตอร์จะค่อนข้างใสกว่ามีความหวาน
อืม
ส่วนคอปเอ่อคิมมอน Kimmon จะมีความทุ้ม
คิมมอน นุ่มๆทุ้มๆอืม
เสียงลมออกเยอะๆหน่อยเหมือนว่าพอมันเข้าประสานกันอ่ะมันเหมือนกับร้องเพลงคู่ส่งกันไปส่งกันมาตลอดเวลาแล้วมันรู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยอ่ะเออ
อืมน่ารักอืมแล้วเหมือนกับพอดู
อืม
เอ็ม วี เหมือนกันถามต่อจริงๆนะแบบตึงตึงตึงไปมาซ้ายขวา
แล้วฟังแล้วมันจริงๆมันไม่ได้ซึ้งแบบเศร้านะมันซึ้งแบบอบอุ่น
มันอบอุ่น
อืม
แล้วจริงๆเหมือน เอ็ม วี เหมือน spoil คู่ให้หมดเลยเนี่ยดูดิว่าใครคู่ใครว่าแต่เดี๋ยวก่อนธนูคู่ฟ้า
จริง แต่ฉันไม่แน่ใจนะว่า
<laughs> ธนูคู่อยู่แล้วเขาก็จับไผ่ไปคู่กับแสนดี
ไม่รู้ ไม่แน่
แล้วรอดูเขาบอกคู่นี้เขาให้เปิดโหวตตอนจบ
ก็ไม่รู้
ก็เราจะเราไม่มีทางจะรู้จนถึงตอนจบเพราะตอนจบเขาจะให้โหวต
ก็ไม่รู้อ่ะแล้วเขาจะรอแบบเปิดไว้ก่อนมันยังไม่ถ่ายอ่ะหรอ
ใช่เขาจะทำ part season หน้า ซีซั่นนี้เขาให้จบเรื่องของมาร์คและกีดก็คือเรื่องของคิมและคอปเตอร์
คู่ที่เหลือก็คือ
ไปต่อกัน ซีซั่นหน้า
อ่ะก็มาลุ้นกันใครอยากให้ใครคู่ใครก็ช่วยกันโหวตแล้วกัน
อืม
พี่ไม่รู้เขาโหวตกันทางไหนนะเปิดโหวตกันทางไหน
แต่ต้องอ่านส่วนเรื่องของ KimCop ก็คือเราชมตั้งแต่แฟนโทเปียเราอึ้งตั้งแต่แฟนโทเปียจนมาถึงตอนนี้รู้สึกว่าเออน้องสองคนนี้มีความสามารถแบบเต็มสูบจริงๆเพลงอื่นๆที่เราไปเห็นน้องๆกันนะทีที่เราเราบอกตอนดีๆอยู่ว่าเพลงนี้เพลงอะไรแล้วน้องบอก
ใช่
Candy Crush ใช่ฉันเจอแล้วคือเพลง
เออ
Candy Crush เราไปฟังเออเขาเก่งอ่ะเขา คือเพลงเต้นก็ได้เพลงร้องก็ได้คือรู้สึกเออทีมนี้เก่งจริงๆ
คือเอาจริงๆนะแฟนโทเปียพี่โดนสามคนเนี้ยตกมาตั้งแต่ตอนนั้นนะ
จริงดูตอนนี้ก็แบบทำไม
คือเอา ใช่
เก่งจังวะ
เพราะต้องบอกก่อนนะอย่างแฮมอ่ะแฟนโทเปียแฮมดูไปสามรอบ
ใช่
พี่ดูวันเดียวกันสองรอบเช้าเย็นพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นหนึ่งในโชว์ที่พี่แบบเอ้ยดูแล้วยังจำได้แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยความสามารถน้องนี่คือแบบแน่น
อืมอืม
และการที่โชว์บนเวทีนะพลังงาน energy น้องไม่ drop เลย
อืมอืม
อืม ชอบจริงๆอืม
เก่ง energy เต็มร้อยมาก
โดนตกในตอนนั้นอะ
อืมแล้วเขามีความสุขสนานด้วยนะแก๊งเนี่ยอืมอืมเดี๋ยวรอไปติดตามต่อกันในซีรีส์แล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับคู่นี้นะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามช่องเราแล้วก็
อืม ใช่
react ดู react ของพวกเราไปพร้อมๆกันนะครับที่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะที่เข้ามาติดตามกันจะชื่นชอบนะครับผมกับการ reaction เอ็ม วี เพลงเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะฝากอะไรไว้ก็ฝากได้นะครับผมปีใหม่แล้วอยากจะแนะนำนู่นนี่นั่นขายของขายไปเต็มที่เลยชอบอ่านมากก็อย่างล่าสุดที่เราไปเห็นกันน่ะของเอ่อเถ้าแก่น้อย Happy Moment
ครับ อืม ใช่ เท่าแก่น้อยป่ะ ที่ใส่ชุด นอนอ่ะโอ
Day one น่ะแล้วเขาก็จะมีดุล้บาสมี KimCop น่ารัก
ฉันแวบแอบไปดูคือพี่ไม่ดูตูเต็มนะพี่ดูแบบสั้นๆที่เขาตัดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาอันนั้นมา react ดีกว่า
ฉันว่ามันน่ารักอ่ะเออ
มันน่ารักดีไม่รู้มันยาวหรือเปล่านะถ้าเป็นชั่วโมงก็ไม่ไหว
แล้วเหมือนเขาใส่ชุดนอนแล้วเขา sleepover ด้วยกันอ่ะ
อ่าใช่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 
แล้วมันดูน่ารักมากเลยอ่ะอยากอยาก
แล้วมีเขามีการแอบถ่ายตอนนอนด้วยนะเอออ่าอ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูว่ามีโอกาสเดี๋ยวถ้าจะไม่ยาวเดี๋ยวทำสักครึ่งชั่วโมงนะทำอยู่อืมอืมอ่ะเหมือนเขาไม่ได้แบ่งคู่ด้วยนะเพราะว่าเขาเหมือนกับเขามาเป็นทีละสองคู่เลย
เอออยากทำอ่ะอันเนี้ย อืม ใช่เขามาเหมือนเป็นปาร์ตี้แบบ sleepover ด้วยกัน
อืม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 โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามีโอกาสได้ดูกันแล้วก็นี่ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพให้ดีนะครับผมในช่วงโควิดแบบนี้ขอให้ทุกคนผ่านปี
ใช่แล้ว
สองพันยี่สิบ ออกไปด้วยความโชคดีแล้วก็ขอเรื่องไม่ดีทิ้งไว้ที่ สองพันยี่สิบ แล้วก็ผ่านแล้วก็ไปเจอปี
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ดีกว่าขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมาคิดสิ่งใดสมก็สมหวังและสมปรารถนาในทุกๆเรื่องนะครับผมแล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานและเดี๋ยวพวกเราก็หวังว่าจะได้เห็นพวกคุณมีความสุขไปกับพวกเรานะครับตลอดปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ใช่แล้ว
Happy New Year ครับ บ๊ายบา
Take care stay safe ครับ
ย
แค่ปลดปล่อยใจมันทำตามความรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร รักอยู่ที่ใจ